ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเสื้อ Layer Code ทั้ง Layer T-shirt นะครับทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ก็ ไม่ได้อยู่ในแคตตาล็อกนะครับ แต่ว่าอยู่ใน EVENT ของ Grammy Week นะครับเอาคาเทไหม แล้วก็ ตัวแรกนะครับ Masterclass Shirt ให้เราเก็บเสื้อสีขาวนะครับ แต่แบชไม่ขึ้นไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าผมได้เสื้อแล้วนะ ตัวต่อไปผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่าให้เรากดถ่ายรูปเนาะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะว่ามันเป็นตัวไหน ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวสุดท้ายนะครับเราต้อง เข้าไปในคอนเสิร์ตแค่นั้นเลยครับ แล้วเราก็ได้เลยเนาะ คือจริงๆตอนนี้คอนเสิร์ตมาแล้วนะครับ แต่ว่า ผมไปดูคอนเสิร์ตมาแล้วแหละ <laughs> T-pose ทั้งงานเลยนะครับ โอ้คือแบบว่าบ้าไปแล้ว T-pose แบบผมดูมาแล้ว T-pose หมดเลยนะครับ ผมไปดูช่องคนอื่นที่เขาไลฟ์นะครับ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ นี่ครับเมื่อเราเข้ามาแบชไม่ขึ้นแต่ว่าเราได้ของฟรีเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อด้วยเนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ ก็ถ้า EVENT มีของฟรีไงเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอีกทีนึงเนาะ